สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามนี้กันนะ แฟนจะกลับมาคืนดีไหม โอเค เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนี้กัน แฟนจะกลับมาคืนดีไหม ถ้าเป็นไพ่ทาโร่เปิดมา เราจะรู้ได้ยังไงว่าใบไหนมันดีหรือไม่ดี นักเรียนนักศึกษา มีไหมบอกว่ากลับมาคืนดีไหม กลับมาหรือไม่กลับมา มันก็มีแค่คำตอบว่ามากับไม่มา แล้วใบไหนที่บอกว่ามาชัวร์ๆแล้วใบไหนแล้วที่บอกไม่มาชัวร์ๆแล้วมันไพ่ขึ้นไพ่บุคคลล่ะ ขึ้นไพ่อื่นล่ะ เราจะแปลว่ายังไง โอเคไหม แฟนจะกลับมาไหม โอเค เรารู้โจทย์ตั้งต้นแล้ว ทีนี้เรามาแปลงใหม่ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาวกมาตอบคำถามว่าจะมาหรือไม่มา ดีไหมเราจะมาแปลงใหม่นะครับ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมด4ใบ ผมจะแปลงคำถามอย่างนี้จากเดิม แฟนจะกลับมาคืนดีไหม ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ แฟนจะกลับมาคืนดีไหม เราเปลี่ยนคำถามใหม่ ใบที่1ครับทำไมแฟนถึงไม่กลับมาคืนดี เราอยากรู้เลยทำไมล่ะทำไมแฟนไม่ถึงไม่กลับมาคืนดี เราดูก่อนดูเหตุผลก่อน1เหรียญ อัศวินถือเหรียญ เขามีอย่างอื่นที่อยู่ในมือเราไหม เขาไปมองคนอื่นหรือเปล่า มันมีโฟกัสอะไรที่ยาวไปกว่านี้ไหม อัศวินถือเหรียญ เห็นนิ่งๆเฉยๆ แต่ใจเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมแฟนถึงไม่กลับมาคืนดี เขากำลังรออะไรอยู่ เขาดูอะไร เขารออะไร สิ่งที่อยู่ในมือใช่คุณไหม เหรียญที่อยู่ในมือใช่คุณไหม หรือเขากำลังมองหาเหรียญอื่น คุณดูจากไพ่คุณน่าจะได้คำตอบนะ ทำไมแฟนถึงไม่กลับมาคืนดี นั่นคือคำตอบคือว่าทำไมก็เพราะว่าเขายังไม่ตัดสินใจ เขาขอดูก่อน เขานิ่ง เขาเฉย เขายังไม่ active action ทำอะไร เขานิ่ง เขาคิด เขาต้องวางแผน เขาต้องมองการไกล เขากำลังคิดว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา เขานิ่งดอก เขาดูก่อนว่าผลประโยชน์ที่อยู่ในมือมันได้หรือไม่ได้ไงความรักมันไม่ใช่ความรักเพียวๆ มันเป็นความรักที่มีผลประโยชน์ ถูกใจไม่ถูกใจ ถูกต้องไม่ถูกต้อง เราได้มากกว่าเขา เขาได้มากกว่าเรา มันเป็นความพึงพอใจไง ความรัก เราต้องตีโจทย์ตรงนี้ก่อน ทำไมแฟนถึงไม่กลับมาคืนดีเพราะว่าเขากำลังคิดอยู่วางแผนอยู่ กำลังทบทวนอยู่ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเขายังไม่กลับมา เขาอาจจะมองหาสิ่งอื่นที่ดีกว่านี้อยู่หรือเปล่า อันนี้เราได้คำตอบแล้วนะว่าแฟนจะกลับมาคืนดีไหมยังนะเขาคิดดูก่อนนะ ทำอย่างไรให้แฟนกลับมาคืนดี ทำอย่างไรให้แฟนกลับมาคืนดี คุณต้องทำอย่างไรให้เขากลับมา Magician คุณก็รู้อยู่แก่ใจคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับ มันมีเหตุผลลึกๆของคนสองคนที่ไม่ได้บอก กับหมอดูไม่ได้บอกกับนักพยากรณ์มันมีเหตุผลอะไรล่ะอยากให้เขากลับมาทำอย่างไรให้กลับมาคืนดี คุณต้องไปง้อเขาไหม Magician หรือคุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือรู้แล้วว่าเขาจะกลับมา Magician คือ รู้แล้ว ได้ครอบครอง Magician คืออะไรอีก คือการได้มาใช่ไหม ทำอย่างไรให้แฟนกลับมา Magician คุณรู้แล้วว่ายังไงเขาก็กลับมาหรือเปล่า คุณต้องรู้ก่อนว่าความเข้ากันได้ Magician แปลว่า ความเข้ากันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะทุกสิ่งทุกอย่างในความคิดความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาเข้ากันได้ไหม คุณต้องเข้ากับเขาให้ได้ทำอย่างไรให้แฟนกลับมาคืนดี มันมีคำว่าเข้ากันได้แสดงว่ามันมีอะไรที่ยังเข้ากันไม่ได้หรือเปล่า ต้องกลับมาทบทวนดูก่อนว่าทำยังไงถึงจะเข้ากันได้ นิสัยใจคอ หรือ มันมีเหตุผลอะไรไหมที่ ทำให้เขาเนี่ยนิ่งเฉย เขากำลังมองดูอะไรมองดูผลประโยชน์ หรือมองหาตัวเลือกอื่น ในขณะที่ทำอย่างไรให้แฟนกลับมาคืนดี Magician นี่คือต้องยกอะไรให้หรือเปล่า สิ่งที่คุณครอบครองคุณต้องยกอะไรให้เขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาว่า ถ้าอยากให้เขากลับมาคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องยอมยกอะไรไว้สักอย่างให้เขา สิ่งที่คุณถือครองอะไรไว้คุณต้องยกให้เขา หรือว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ้าวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน Magician เดี๋ยวค่อยว่ากัน คืนดีแล้วชีวิตต่อไปจะเป็นยังไง อ่ะเรามาดูไพ่กันต่อว่าถ้าคืนดีกันแล้ว ชีวิตจะเป็นยังไงครับ สี่เหรียญ สี่เหรียญมันเป็นเรื่องของความต้องการอะ มันมีความต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งในทรัพย์สินเงินทองหรือความต้องการอะไรหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างคนต่างมีความต้องการแล้วมันไม่ได้ตามความต้องการอะ คืนดีแล้วชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไร ชีวิตต่อไปจะเป็นยังไง สี่เหรียญนี่กอดเหรียญไว้แน่นเลยอะ มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วแต่ไพ่ขึ้นเหรียญ2ใบแล้วมันมีเรื่องเงินหรือเปล่านะ คืนดีแล้วชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสองคนคืนดีกันอะ ต่างคนก็ต่างรักตัวเองหรือเปล่า หรือว่ามันนิ่ง เพราะสี่เหรียญมันคือความต้องการในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ด้วยแล้วจนหรือเปล่าอยู่ด้วยแล้วเงินไม่พอใช้หรือเปล่า นะมันมีเรื่องเงินเข้ามานะครับผมอันนี้เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะ ถ้าไม่คืนดีชีวิตต่อไปจะเป็นยังไง เมื่อกี้คืนดีถ้าไพ่บอกว่าถ้าคืนดีแล้วสี่เหรียญโอ้โหแย่เลยนะ การเงินการทองหรือว่าอะไรต่างๆนี่ต้องเก็บไว้ให้ดีเลยนะ ต้องรักตัวเองให้มากๆเลยนะ ถ้าไม่คืนดีล่ะ ปล่อยเลยไม่คืนดี มันเป็นไพ่ของการเดินทางนะ ถ้าไม่คืนดีชีวิตต่อไปจะเป็นก็ต้องเดินทางค้นหาเป้าหมายกันต่อไป โอเคจากคำถามนี่ว่าทำไมแฟนถึงไม่มา ทำอย่างไรให้เขากลับมา คืนดีแล้วชีวิตต่อไปเป็นยังไงถ้าไม่คืนดีแล้วเป็นยังไง อย่างที่เห็นเนี่ยมันมีเรื่องของการจากลาเรื่องของการมันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ใช่ปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ดูจากไพ่แล้วมันมีอะไรแปลกๆที่เรายังข้อมูลนี้ยังไม่รู้อยู่ โอเคนะหรือว่า มันมีเรื่องของว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เมื่อใบนี้นะ ถ้าไม่คืนดีแล้วชีวิตเป็นยังไงเขาอาจจะไปกับครอบครัวเขาหรือเปล่าแล้วคุณถ้าคืนดีกัน มันมีอะไรหนึ่งที่มันไม่สามารถที่จะ บ่งบอกอะไรได้อะ หรือ คุณเองทำในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ แต่ถ้าไม่คืนดีเขาก็อาจจะมีครอบครัวใหม่ของเขานะ ทีนี้เรามาดูต่อ เรามาดูในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ขอสับเลยดีกว่าที่แรกว่าจะไม่สับ เรามาดูต่อในแง่ของความสัมพันธ์ขอดูแค่ความสัมพันธ์นี่แหละเราก็จะรู้แล้วว่าเขาจะกลับมาคืนดีไหมนะ ใช้3ใบพอครับความสัมพันธ์ คุณ กับเขา แล้วก็ความสัมพันธ์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คุณเป็นยังไงตัวคุณ โอเค The Fool The Fool นะ ว่างเปล่านะค่อนข้างว่างเปล่า อารมณ์ดีว่างเปล่าหรือว่า The Fool เนี่ยแบบว่ามันมีลักษณะเหมือน เล่นเล่นไม่จริงจังหรือเปล่านะ The Fool มันคือความว่างเปล่า เขาเป็นราชินีดาบมันมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันมีเงื่อนไขมันมีข้อตกลงมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่สามารถให้กันได้ ไม่สามารถให้กันได้นะเพราะว่าอย่างไพ่อย่างเงี้ย ถ้าเขาอยากจะมีลูกคุณมีลูกให้เขาได้ไหมล่ะมีไม่ได้ใช่ป่ะ The Fool ไม่อยากมีลูกอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ไพ่เนี่ยต่างคนต่างหันไปกันคนละทาง ตัวเขาเองอะราชินีดาบเขามีเงื่อนไขเขามีเป้าหมายเขามีความอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกเรา นะแต่คุณเองอะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะ เข้าหาความสัมพันธ์เนี้ยอยากให้เขากลับมาเพื่อว่าคุณรู้สึกดีแต่ความรู้สึกดีเนี่ยอนาคตมันยังไม่มีไง มันไม่รู้ทิศทางยังไม่รู้เป้าหมายนะแต่เขามีทิศทางมีเป้าหมายพอมาอยู่กับคุณแล้วมันไม่มีทิศทางไม่มีเป้าหมายมันมีแต่ ความรู้สึกดีรู้สึกสบายใจความสัมพันธ์เป็นยังไงครับ Justice ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของสัญญามันมีข้อสัญญามันมีข้อผูกมัดหรือว่ามันมี อะไรสักอย่างหนึ่งนะกำลังตัดสินใจแล้วตัดสินใจว่าไง Justice ขอดูขยาย Justice หน่อยครับ โอเค จบเลยครับจบข่าวเรียบร้อยครับ แฟนจะกลับมาคืนดีไหมไม่ละครับผมเขาตัดสินใจไปแล้วครับ โอเคเรียบร้อยน่าจะให้คำตอบได้แล้วว่าแฟน จะกลับมาคืนดีไหมคือไม่มาความสัมพันธ์ไม่มามัน เลิกกันแล้วอ่ะไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจบลงนะตอนนี้แต่ผมมองว่า คุณเองน่าจะมีทางเดินที่ดีกว่านะเพราะไพ่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่คืนดีชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงคุณเองอาจจะมีหนทางที่ดีกว่า ซึ่งเขาเองเขาก็ยัง ไม่รู้ตัวเองยังไม่รู้แผนหรือว่าเป้าหมายที่แน่ชัดมันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องสักอย่างหนึ่งนะแต่อันเนี้ยเราไม่รู้ได้ว่าผลประโยชน์นั้นคืออะไร โอเคแต่ถ้าไปต่อถ้าสมมติว่า ถ้าบอกว่าคืนดีกันแล้วชีวิตจะเป็นยังไงมันเป็นสี่เหรียญน่ะมันเหี่ยวแห้งมัน เก็บไว้มันก็ไม่มีมันไปต่อไม่ได้มันเป็นการที่ว่าเอาเขามาอยู่แต่มันไม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันเป็นความรักที่แบบว่า อยากจะเอาเขามาดองในขวดโหลอะแต่มันเป็นไปไม่ได้ไงชีวิตมันต้องมีการเติบโตไง โอเคนะครับ นั้นจบแล้วแหละเราได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วว่า Justice กับ Tower ขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์แฟนจะกลับมาคืนดีไหม ยังไม่กลับมาคืนดีนะครับผมตอนนี้นะยังไม่กลับมาคืนดีนะครับผมเขาอาจจะกำลังเล็งกำลังตัดสินใจกำลังคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขานั้นน่ะจะทำอะไรแต่ถ้าเราเปิดดูไพ่อีกเราก็จะรู้ลึกเข้าไปอีกแต่เราไม่อยากไปตัดสินเขา ฝ่ายเดียว โอเคไหมแต่เราดูในแง่ของความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ถ้าคบต่อไปแล้วอ่ะมันเหมือนมันจุดอิ่มตัวหรือจุดทางตันหรือว่าเป็นจุดแยก มันเข้ากันไม่ได้แล้วแหละมันต้องต่างคนต่างไปเติบโต หมายถึงว่ามันหมดวาระ หมดความสัมพันธ์ต่อกันในช่วงนี้นะ ผมเน้นว่าในช่วงนี้นะแต่อนาคตจะกลับมา return กันใหม่ไหมหรืออะไรไหมมันก็ต้องดูที่วาระ ของความรู้สึกว่ามันยังมีสิ่งดีๆหลงเหลือแล้วมันต่อกันติดไหมมันจะเชื่อมกันติดไหม นะครับผมมันอาจจะเป็นลักษณะของอุปสรรคอะไรทำให้มัน ผมไม่อยากพูดให้มันให้มีกำลังใจนะว่าเขาจะกลับมาแต่มันเป็นวาระซ่อนเร้นที่เราไม่รู้ได้ว่าเบื้องลึกแล้วอะแต่ละคนน่ะมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้ต้องแยกออกจากกันแต่เหตุการณ์นั่นแหละมันจะเป็นชนวนทำให้ผลัก ออกผลักออกผลักออก นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ถ้าขึ้น Justice Tower คือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วไม่เอาละจบแล้ว ไม่สามารถที่จะมาคืนดีได้ต่างคนก็ต่างมี way มีทางของแต่ละคนเองมีทางที่ต้องเลือกเดินเนี่ยความรักมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเราไปยึดติดในขัน ยึดติดในสัญญายึดติดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่านี่คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อันนี้ได้เราสามารถมองให้มันเป็นโอกาสใหม่เป็นวาระใหม่อะไรใหม่ๆก็ได้เพราะชีวิตเราก็ไม่ได้จบอยู่ตรงแค่ตรงนี้นะเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ